กระต่ายตัวหนึ่งทำพยองเย่อหยิ่งจองหองถือดีกว่าใครคุยโม้โอ้อวดไปทั่วพงไพรตัวข้านั้นใสว่องไวเป็นหนึ่งเต่าเท่าชราฟังอยู่ข้างข้างทำตัววางก้ามไม่ดีหรอกนาอิจฉาละสิกระต่ายยิ้มร่าแข่งกันดีกว่าใครแน่กว่ากันกระต่ายนำลิ้วเหมือนดังใจคิดว่องไวสุดฤทธิ์ทิ้งห่างไปไกลเจ้าเต่าอืดอาดเชื่องช้าไปใหญ่กระต่ายได้ใจหันไปล้อเลียนเส้นชัยไม่ไกลวิ่งไปก็ถึงขอพักแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวไม่นานกระต่ายพลอยหลับกรนดังเอาการนอนยิ้มฝันหวานดังผู้มีชัยเต่าคลานช้าช้าผ่านหน้ากระต่ายมุ่งสู่เป้าหมายเห็นอยู่ไม่ไกลกระต่ายตื่นมาทำหน้าตกใจไม่จริงใช่ไหมทำไมถูกแซงกระต่ายนั่งซึมที่หนึ่งโดนแย่งร้องไห้ตาแดงไม่สู้หน้าใครพ่ายแพ้ยับเยินความผิดนั้นไซรู้อยู่แก่ใจผิดที่เราเอง
นิทานทาซานปูดำ ตอน กระต่ายกับเต่า วันหนึ่ง ทาซานปูดำโหนเถาวัลย์ออกตรวจป่าตามปกติ ระหว่างที่โหนไปริมชายป่า ก็ได้ยินเสียงหัวเราะเยาะเย้ยเสียงหนึ่งดังขึ้นมา
ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าแพ้ข้าอีกแล้วนะ เจ้าเต่าจอมอึดอัด แพ้ข้าเป็นครั้งที่เก้าสิบเก้าแล้ว แพ้แล้วก็แพ้อีก ฮ่าฮ่าฮ่า
สิ่งที่ทาซานปูดำเห็นคือเจ้ากระต่ายที่เพิ่งวิ่งแข่งกับเจ้าเต่าเสร็จ และมันก็เป็นฝ่ายชนะตลอด หัวเราะเยาะเย้ยเจ้าเต่าอย่างสนุกสนาน
ก็ข้าวิ่งได้ช้านี่นา จะชนะเจ้าได้ยังไงกัน
งั้นเรามาแข่งครั้งสุดท้ายกันดีกว่า ครั้งที่หนึ่งร้อยพอดี ถ้าเจ้ายังแพ้ข้าอีก ข้าจะเรียกเจ้าว่าจอมอึดอัดก็แล้วกัน
ทาซานได้ฟังเรื่องราวแล้ว ก็ไม่ค่อยชอบสิ่งที่เจ้ากระต่ายทำกับเจ้าเต่า เลยคิดวิธีที่จะช่วยให้เจ้าเต่าเอาชนะได้ขึ้นมา นี่นี่พวกเจ้าทั้งสองกำลังจะแข่งวิ่งกันใช่ไหม ใครอยากจะชมการแข่งขันด้วย ข้าขอเป็นคนช่วยหาเส้นทางใหม่ๆให้ได้ไหม แล้วเดี๋ยวข้าจะชวนเหล่าเพื่อนสัตว์ทั้งหลายมาชมด้วย ทาซานกล่าวกับทั้งคู่ เจ้ากระต่ายที่ชอบโอ้อวดอยู่แล้ว ยิ่งชอบเลยที่จะมีคนมาดูการแข่งเพิ่ม ส่วนเจ้าเต่าก็ไม่ได้ขัดอะไร งั้นพรุ่งนี้เจอกันวันแข่งที่โขดหินใหญ่หน้าป่าใหญ่ เช้าวันรุ่งขึ้น กระต่ายกับเต่าก็มาเจอทาซานที่โขดหินใหญ่ พร้อมกับเพื่อนสัตว์หลายตัวที่มารอชมการแข่งขัน ทาซานกำหนดจุดเส้นชัยให้การแข่งครั้งนี้ เป็นต้นไม้ใหญ่ริมแม่น้ำ ทั้งคู่ตอบรับและเริ่มการแข่งขันทันที ตามฟอร์มเดิม เจ้ากระต่ายวิ่งนำเจ้าเต่าลิบลิ่ว วิ่งนำเจ้าเต่ามาไกลจนใกล้ถึงเส้นชัย แต่แล้วเจ้ากระต่ายก็เจอปัญหาใหญ่ที่เข้าเส้นชัยไม่ได้ นั่นคือแม่น้ำที่ขวางทางไว้ก่อนเข้าเส้นชัยนั่นเอง เจ้ากระต่ายว่ายน้ำไม่เป็น ถ้ากระโดดลงไปต้องจมน้ำแน่ๆ ก็เริ่มกระวนกระวาย เพราะเจ้าเต่าเริ่มค่อยๆกระชั้นมาเรื่อยๆ ถึงจะช้า แต่ก็ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา และที่สำคัญเจ้าเต่าว่ายน้ำได้ด้วย กระต่ายเห็นท่าไม่ดี ดังนั้นจึงคิดขึ้นมาว่า
เราว่ายน้ำไม่ได้ รีบวิ่งอ้อมแม่น้ำไปดีกว่า
เจ้ากระต่ายจึงรีบวิ่งเลียบแม่น้ำไป เพื่อที่จะอ้อมไปเข้าเส้นชัย ในขณะที่เจ้ากระต่ายรีบวิ่งสุดชีวิตเพื่ออ้อมแม่น้ำ เจ้าเต่าก็มาถึงแม่น้ำพอดี และค่อยๆว่ายน้ำไปจนถึงอีกฝั่ง และเข้าเส้นชัยไปได้ในที่สุด การแข่งวิ่งครั้งที่หนึ่งร้อยนี้ เจ้าเต่าเป็นผู้ชนะ เจ้ากระต่ายที่วิ่งอ้อมสุดชีวิตก็มาถึงพอดี และรู้สึกเสียใจที่ตัวเองแพ้เจ้าเต่า ทาซานปูดำเลยสอนเจ้ากระต่ายว่า เจ้ากระต่าย เจ้าอาจจะมีฝีเท้าที่เร็วกว่าเจ้าเต่ามาก แต่เจ้าเต่าก็สามารถว่ายน้ำได้ เห็นไหมว่าแต่ละตัวก็มีความสามารถแตกต่างกัน ถนัดต่างกัน เราไม่ควรเอาจุดเด่นของเราไปข่มจุดด้อยของใครนะ เจ้ากระต่ายได้ยินดังนั้นก็คิดได้ และไม่คิดท้าเจ้าเต่าวิ่งแข่งอีกเลย ทั้งคู่เข้าใจกันและกลายเป็นเพื่อนรักกันอีกด้วย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ทุกคนมีข้อดีและข้อด้อยของตัว อย่าดูถูกผู้อื่นเพียงเพราะเขาไม่เก่งเท่าเรา
Indysong Kids Channel.
เจ้ากระต่ายตัวน้อย กระโดดโลดเต้นเร็วไว เดินหน้าถอยหลังทันใจ เจ้ากระต่ายตัวน้อย เจ้ากระต่ายตัวน้อย น่ารักน่าชังตัวกลม กินแครอทสีส้ม เจ้ากระต่ายตัว น้อย เจ้ากระต่ายตัวน้อย กระโดดโลดเต้นเร็วไว เดินหน้าถอยหลังทันใจ เจ้ากระต่ายตัวน้อย เจ้ากระต่ายตัวน้อย น่ารักน่าชังตัวกลม กินแครอทสีส้ม เจ้ากระต่ายตัวน้อย
นิทานอีสปเรื่อง กระต่ายกับเต่า ณ ป่าแห่งหนึ่ง มีเต่าตัวหนึ่งกำลังเดินเล่นอย่างสบายใจ มันเดินมาเรื่อยๆ ก็มาเจอกับกระต่ายตัวหนึ่งที่ชอบโอ้อวดว่าเป็นผู้วิ่งได้เร็วที่สุด กระต่ายเห็นเต่ากำลังคลานต้วมเตี้ยมอย่างช้าๆ กระต่ายจึงหัวเราะเยาะเย้ยแล้วพูดว่า
นี่เจ้าเต่า ถ้าเจ้าเดินช้าอย่างนี้ แล้วเมื่อไหร่จะกลับถึงบ้านละนี่
เจ้าเต่าจึงตอบกลับไปทันทีว่า
ถึงข้าจะเดินช้า แต่ข้าก็กลับถึงบ้านทุกวัน เราลองมาวิ่งแข่งกันไหมล่ะ แล้วข้าจะเอาชนะเจ้าให้ดู
กระต่ายมั่นใจว่าเต่าไม่มีทางเอาชนะตนได้จึงรับคำท้าและหัวเราะเยาะเย้ยเจ้าเต่าว่า
อย่างเจ้านี่นะ เจ้าชนะข้า ไม่ดูตัวเองซะเลยว่าตุ้มเตี้ยมแค่ไหน
วันรุ่งขึ้น เต่ากับกระต่ายก็มายังจุดที่นัดกันไว้ โดยมีเจ้ากระรอกเป็นผู้ปล่อยตัวการแข่งขัน เมื่อการแข่งขันได้เริ่มต้นขึ้น กระต่ายวิ่งอย่างสุดฝีเท้าเพื่อให้ไปถึงเส้นชัย ส่วนเจ้าเต่าก็พยายามคลานไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 ในขณะที่เจ้ากระต่ายวิ่งไปจนใกล้ถึงเส้นชัย แล้วก็คิดว่าอย่างไรเสียตนก็เป็นผู้ชนะอย่างแน่นอน กระต่ายจึงหยุดพักอยู่ใต้ต้นไม้และเผลอหลับไป เต่าคลานต้มเตี้ยมมาถึงเส้นชัย ในที่สุดเจ้าเต่าก็เป็นผู้ชนะ ส่วนเจ้ากระต่ายที่เผลอหลับเมื่อตื่นขึ้นก็รู้ว่าสายเกินไป และเป็นผู้แพ้ไปเสียแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความประมาทย่อมนำมาซึ่งความผิดหวัง ส่วนผู้ภาคเพียรพยายามย่อมประสบความสำเร็จ
Indysong Kids Channel.
เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมา มันทำหัวพลุบพลุบโผล่โผล่มันทำหัวพลุบพลุบโผล่โผล่ เต่าเอ้ยเต่า เต่ากระดองนะว่ายน้ำเริงร่า มันดำน้ำพลุบพลุบโผล่โผล่มันดำน้ำพลุบพลุบโผล่โผล่
Indysong Kids Channel.
เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมา มันทำหัวพลุบพลุบโผล่โผล่มันทำหัวพลุบพลุบโผล่โผล่ เต่าเอ้ยเต่า เต่ากระดองนะว่ายน้ำเริงร่า มันดำน้ำพลุบพลุบโผล่โผล่มันดำน้ำพลุบพลุบโผล่โผล่